ถึงแม้ว่า ห้า เยาวชนผู้ก่อเหตุฆาตกรรมป้ากบจะถูกจับกุมตัวไปแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็ยังไม่ได้คลายความกังวลเพราะว่าในพื้นที่ก็ยังคงมีบรรดาแก๊งวัยรุ่นเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านแล้วก็ก่อเหตุทำร้ายบุคคลอื่นอีกหลายคดีนะฮะรวมถึงยังมีการกระทำลักษณะข่มขู่คุกคามอยู่ด้วยตอนนี้ทางตำรวจต้องเร่งระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่อรัญญประเทศเพื่อจะดึงความเชื่อมั่นของประชาชนกลับคืนมานะฮะเราติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเยาวลักษณ์บัวราณบุญครับ
พ่อเยาวชนอายุ สิบหก ปีที่ถูกแก๊งลูกตำรวจทำร้ายเสียชีวิตเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังก่อเหตุป่วนในงานศพ ซึ่งเจ้าตัวได้เข้าร้องเรียนกันจอมพลังให้ช่วยเหลือบอกว่า ภายหลังเป็นข่าวตนเองและครอบครัว ถูกกลุ่มวัยรุ่นข่มขู่คุกคาม ปาระเบิดใกล้ๆที่ทำงาน และยังขี่มอเตอร์ไซค์มาเบิ้ลเครื่องใส่ในช่วงกลางวัน
คือขับ ขับมาวนช่วงช่วงวนไปวนมาแล้วก็หาช่วง ที่มันเงียบๆตอนที่ไม่มีรถสัญจรแล้วก็ปาระเบิดก็ประมาณ สองสาม ลูกตอนกลางวันนี่คือหมายถึงว่าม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 าย้ำเติมเหตุการณ์ตรงที่ว่าเราเคยเดินมาโดนมาแล้วโดยเฉพาะช่วงบ่ายเนี่ยหลายรอบ
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาหลังลูกชายคนโตตายไปแล้ว ครอบครัวก็ยังถูกข่มขู่คุกคามหลายครั้ง ทั้งปาระเบิด ฟันรั้วกำแพงสังกะสีบ่อขยะเทศบาล ซึ่งเป็นที่ทำงานและที่พักอาศัยของตนเองและครอบครัว รวมถึงใช้มีดลากไปตามถนน ซึ่งยังเห็นเป็นรอยยาวหลายจุด โดยเฉพาะช่วงวันที่ สี่ถึงห้า มกราคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีการข่มขู่เอาชีวิตลูกชายคนที่สองอีกด้วย
อย่างตรงนี้เนี่ยที่เห็นร่องรอยเนี่ยก็คือฟันย้ำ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 เพื่อที่จะเปิดสังกะสีดูข้างใน
ใช่ ใช่ใช่ครับคือฟันย้ำๆเข้าไปนี่หมายถึงว่าเขาจะเปิดสังกะสีดูข้างในแล้วก็เป็นการข่มขวัญเราด้วย
อืม
แต่ทีนี้เราเราเราไม่มีการไม่มีการเอ่อที่ว่าตอบโต้หรือว่าใดๆทั้งสิ้นเราก็ถอยหลังออกไป
อืม
ผมถอยหลังออกไปพาครอบครัวผมถอยหลังออกไปเพราะว่าคืนคืนคืนวันที่ห้าเนี่ยหนักมากครับเจอหนักมาก
อืม อย่างอย่างร่องรอยที่เห็นตอนนี้ก็คือมีจุดนี้ซึ่งตรงกับที่พักที่อยู่ข้างในเลย
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เป็นรูโบรูใหญ่เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
มันเป็นจุดที่
อ่ะอย่าง รูนี้เนี่ยค่ะอันนี้เขาก่อเหตุวันไหนคะวันที่สี่หรือวันที่ห้า
เอ่อคืนวันที่ห้าครับคืนวันที่ห้าตรงนี้คืนวันที่ห้าเวลาประมาณตีสี่ครับ
ค่ะ
ที่มาฟันตรงนี้เพื่อเปิดช่องดูเพราะว่าถ้ามองไปปุ๊บมันจะเห็นที่พักผมเลย
ค่ะ
ครับเพราะว่าที่พักผมอ่ะประตูบ้านประตูที่พักมันจะหันออกมาทางหน้าถนนพอดี
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่อื่นเลย
ใช่ครับหลังจากนั้นผมก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าผมเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวผมเอง
ขณะเดียวกันตำรวจและฝ่ายปกครองได้ร่วมกันเดินหน้ากวาดล้างอาชญากรรมและทลายตรวจค้นแหล่งมั่วสุมกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่อำเภออรัญประเทศตามแผนปฏิบัติการเมืองอรัญปลอดภัยคนดีอยู่สบายคนร้ายอยู่ร้อนนอนทุกข์ โดยจากการตรวจค้นเมื่อคืนสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้เจ็ดรายประกอบด้วยผู้ต้องหาคดียาเสพติดหนึ่งรายผู้ต้องหาขับขี่ยานพาหนะเสพยาเสพติดห้ารายและผู้ต้องหาครอบครองและเสพยาเสพติดอีกหนึ่งราย และจากการสืบสวนหาข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งเยาวชนที่มักจะก่อเหตุในพื้นที่ขณะนี้พบมีอย่างน้อยสี่แก๊งคือแก๊งหนองบัวแก๊งบ้านด่านแก๊งตีน้อยและแก๊งตังไม่ออก ค่ะตำรวจก็ยังให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าแต่ละแก๊งที่ตั้งขึ้นมาจะอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าอยู่ในซอยใดซอยหนึ่งซึ่งแต่ละแก๊งมีสมาชิกไม่มากค่ะแต่ว่ามีความคล้ายคลึงกันก็คือเป็นเยาวชนซึ่งส่วนใหญ่นะคะยังมีคำนำหน้าว่าเด็กชายค่ะ เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทยอสมท รายงานจากอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ